สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตกปลากันนะคะ เรามาตกปลากันที่ไหนนะคะลูก
สวนผักกูด
สวนผักกูด วันนี้น้องหมิงคิดว่าเราจะได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า ไม่ได้เหรอ ได้ไหมคะ
ไม่ได้
Daddy say hello หน่อยค่ะ Say hello หน่อย นี่นะคะ เราจะมาตกปลาตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงที่เราตกปลามีเป็ดด้วยนะคะ
เป็ดมีเป็ดด้วย
ปลามันจะกินเราไหมอ่ะ มีเป็ดอย่างเงี้ย ดูสิ
You like
ไหน สวัสดีค่ะ น้องหมิงมากับใครคะ มากับ Daddy เดี๋ยว Daddy คิดว่าวันนี้เราจะเอาปลาไปกี่ตัวคะ
Oh.
เอา
ทู
โอ้วันนี้จะเอาปลาไปสองตัว
เอาไปปล่อยในโอ่ง
เออ อ๋อ จะเอาไปปล่อยในโอ่งด้วยอ๋อ
Cool.
เอา
You want boat, Ming? Boat? Put Ming out swim.
ปลาไปไหนหมดนะ ปลามากินนี่หน่อย อ๋อ he make for the fish come here
Maybe.
ปลาไปไหนหมดนะ เดี๋ยวปลาจะมาหรือเปล่าหมิงไม่ต้องให้ลูกพอแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอาปลาไปสองตัวนะคะเนาะ
มันจะกินปลาเล็กของเราไหมเนี่ย
โอเคนะคะ
ทำไมไม่เน็ต
I found the Ming.
ที่นี่สวนผักกูดเชียงคำพะเยานะคะ บ๊ายบายนะคะน้องหมิง บ๊ายบาย น้องหมิงมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะจำได้ไหม
หนึ่งครั้ง
3 ครั้งแล้วมั้ง
สองครั้ง
อ๋อ2 ครั้ง โอเคค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
I think he teaches done.
สวัสดีค่ะ
<laughs> Ming.